ไปวิ่งเทรล ยี่สิบ โลกันจ้า
สองชั่วโมงเสร็จ
ตอนนี้สองชั่วโมงห้าสิบ
โป่งแยงอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเป็นสนามที่มีตั้งแต่ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร หนึ่งร้อย กิโล เจ็ดสิบ ห้าสิบห้า สี่สิบห้า สามสิบ นะคะ แต่ว่าเราลงระยะ ยี่สิบ โลไปเป็นระยะที่สั้นที่สุดของสนามนี้เลย เริ่มต้น route จะเป็นถนนนะคะ ก็จะเป็นทางชันรัวๆนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวของหมู่บ้านด้วย
ดีมาก
ซึ่งจะใช้เวลาสักพักเลยกว่าที่จะหลุดจาก route ถนนไปนะ พอผ่าน route ถนนปุ๊บก็เป็นทางโคลนทางดินเลยโชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ
สองแล้ว
แต่เมื่อวานฝนตกหนักมากก็น่าจะเป็นสาเหตุที่แบบโคลนมันเยอะมากขนาดนี้นะคะ
ไหนมาจากไหน ฉันก็ไม่รู้ อย่าออมอย่าออม
เกาะล้อไว้ เดี๋ยวช่วยบังลม คันที่สามประหยัดแรงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็เดินแล้วน้ำหมดแม่งเป็นยังไง
ระยะ ยี่สิบ โลก็จะปล่อยตัว หกโมงครึ่งนะคะ ก็จะเห็นวิวข้างทางเป็นหมู่บ้านนะคะ ก็จะสวยงามมาก พอครบชั่วโมงแล้วก็มีการเติมเจลกันหนึ่งแมตช์นะคะ หลังจากที่เติมเจลได้แป๊บเดียวอยู่ๆก็เห็นว่ามีต้นไม้ล้มอยู่ข้างหน้านะคะ
ชั่วโมงแล้ว
เขาบอกว่าล้มตั้งแต่ตอนปล่อยตัว
นี่ล้มนานยังคะ
ตอนปล่อยถึง
โชคดีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะช่วยตัดหนามออกไปจากต้นไม้ทำให้เราเดินข้ามได้สบายนะคะ
ล้มก่อนปล่อยตัว
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
กองเฮ
กองเฮ่
แฮะ
เฮ่
แฮะเล็กหรือแฮะใหญ่ ตามสภาพร่างกาย ประสบการณ์ใหม่ๆ
กองเลยนะ เฮ้ กองเลยนะ
การวิ่งเทรลก็จะได้เสพบรรยากาศของหมู่บ้านด้วยนะคะ
ชัตตุดิกงแฮ
ผ่านมา ห้าจุดห้า โล เราก็จะเจอจุด checkpoint นะคะ จุด checkpoint นี้เราก็เติมโค้กกันสักหน่อยนะคะ ไม่เคยสดชื่นอะไรขนาดนี้มาก่อน โค้กบนดอยมันอร่อยเสมอนะ ตรงจุด checkpoint ก็จะมีของกินมากมายนะคะ มีแตงโม
สากระจาย
มีผลไม้ มีน้ำโพคารีนะคะ แล้วก็เติมน้ำโพคารีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปเดินทางกันต่อ
แปดโมงเจ็ดนาที Let's go
สนามนี้เราตั้งใจว่าจะไม่ทำเวลานะคะก็ไม่ไหวก็พัก
ขึ้นไป เนินนู้น
เจอจุดพักเราก็กินกันต่อ กินให้อิ่มนะคะ
Heart rate เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
สวยไม่ได้กด
เดินไปคุยไปขิง heart rate กันไปนะคะ เดินขึ้นทางชัน heart rate ขึ้นก็ปกตินะคะ ใคร heart rate ต่ำก็ถือว่าเป็น elite ไปนะ
ยังฉันอีกเรียวมี่ ฉันเจ็ดโล ถ้าจะกินโพคาริหมดแล้วที่เติมมาเมื่อกี้ เหนื่อย
หลุดจาก route ถนนแล้วก็เข้าสู่ route ป่านะคะ
นะครับเข้าป่า เป็นไงบ้างสบายดีไหม
นี่ครับ
ก็ธรรมดานี่
ก็ปกติฮะ
ก็ปกตินี่
ปกติเดินขึ้นบ้านก็ประมาณนี้
เดินไปสักพักก็ได้วิ่ง downhill หน่อยนึงนะคะ เราสังเกตจากเส้นสีส้มนะคะ
เส้นสีส้ม
ที่บอกว่าเรามาถูกทางไหม
แล้วก็ระวังหัวนะ เอาล่ะ ล้อมล่ะ ล้อมอีกแล้ว ทางชัน
downhill ได้หน่อยเดียวก็ uphill ขึ้นยาวๆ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 
กินคิกแคก อืมทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะ หยุด appreciate อร่อยว่ะ สมาชิกท่านใดทำอะมิโนไวทัลร่วงรสเดียวกันเลยรสแอปเปิ้ลขยะอีกแล้ว ขยะอีกหนึ่ง ขยะชิ้นที่เอ็น ห้าโลนั้นจ้า ยาย
ทางนี้ทางนี้
ค่ะเก้าโลแล้ว
การเดินอย่างนี้เราจะเสียเหงื่อเยอะนะคะก็พยายามจิบน้ำตลอดทางนะคะ
น้ำสองร้อยห้าสิบขวด
เพื่อไม่ให้เราเสียเกลือแร่ไปมากนะคะ
สิบโล
ไม่งั้นเราจะเป็นตะคริวได้
สิบเอ็ดโล สิบเอ็ดโลธรรมดานี่
ที่กิโลที่ สิบเอ็ดจุดสาม ก็จะเจอจุด ซี พี อีกจุดนะคะ
เช็คอินที่สอง
จุดป่าไม้ผานกกก จุดตรงนี้ก็โคลนเยอะมากค่ะ เวลาจะเอาขนมทีก็
ได้ไหมคะ
เลอะไปหมดนะคะ เราก็เลือกกินมาม่าไปนะ แล้วก็แน่นอนโค้กของเรา
แม่เสียไปหน่อย
กินอะไรมาบ้าง
เออ มาม่าครับ แล้วก็ซาเปา
ซาเปา
โพคาริโพคาริ
มีข้าวปั้นด้วย กินแซ่บมาก
กินทุกอย่าง
กินแซ่บทุกซำ
รอบนี้ไม่กินไม่กินแตงโมโอ้กินเกาะกินหวานเกิน หวานยันเหนื่อยตอนนี้
กัดสิบโมงออกจากผานกก โอ้ไผ่แบบ <laughs> สูงมาก รองเท้าเริ่มไปละ <laughs> โดนโคลนตะกี้
พอออกจากจุด ซี พี เราก็เดินชันกันอีกแล้ว
ขึ้นยาว
คราวนี้เดินกันยาวๆเลยค่ะ เป็นทางดินด้วย เรียกว่าไม่เน้นทำเวลาแต่เน้นทำคอนเทนต์นะคะ
Obstacle is the way.
อะไรนะ
วิวสวย
โอ้
พอเริ่มขึ้นยอดดอยนะคะ ก็จะเริ่มมีดอกไม้อะไรให้ชมระหว่างทางและ เราก็เดินไปถ่ายรูปไปนะคะ ชมบรรยากาศรอบข้าง งานโป่งแยงจัดค่อนข้างดีนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอเจ้าหน้าที่สวนไปสวนมาหรือว่าประจำตามจุดต่างๆค่ะ
ยอดดอยแล้ว
แล้วก็คนร่วมงานเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ดอยแล้ว
ถือว่าเดินไปเราก็ไม่ค่อยเหงานะคะ เวลาเราเจอกันก็จะแบบอ่ะทักทายว่าสู้ๆนะคะ ไปก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ย พอถึงยอดดอยมีพี่เจ้าหน้าที่มาแชร์มะขามป้อมให้นะคะ
มะขามป้อม
เขาบอกว่ากินแล้วเหมือนเจลเลย แต่พอกินแล้ว
เออเปื่อนอ่าเหมือนเจลแบบใด
ก็เลยกินเจลของแท้ดีกว่า
เจลที่สอง น่าจะถึง สุดยอดที่สุด แล้ว
สิบสามจุดสอง
น่าจะต้องเริ่มดาวคิวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้น สามโลแล้ว
จากนั้นก็เป็นทางลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาเจอกับเนินหนึ่งนะคะ ที่เจอกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกเนินนั้นว่าเนินจงกรมค่ะ เพราะว่าโอ้ยุบหนอพองหนอเดินเรียงเดี่ยวเดินกันไปนะคะ เพราะทางลื่นมาก
ว้า ฮัลโหล สิบหกโลแล้ว ทางเอียงระหว่างทาง
ทางลงดินช่วงสุดท้ายนี่ถือว่าโหดที่สุดนะคะ ก็คือทางทางเนี่ยก็คือมีแต่เชือก แล้วเราก็ต้องค่อยๆไต่ลงมานะคะ แต่ก็มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ มันก็แบบว่าค่อยค่อยๆไต่ลงมา ค่อยๆไต่เรื่อยๆมีลื่นฟึดลื่นฟึดตลอดทางนะคะ
และทางลงตรงนี้
ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยแต่พอเจอตากล้องปุ๊บเราก็จะมีแรงสดชื่นขึ้นมาทันทีสำหรับระยะ ยี่สิบ โลนะคะ ได้ระยะจริงแค่ สิบแปดจุดหก นะเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ทำสถิติเลย พอถึงทางถนนปุ๊บเราก็วิ่งแบบสับเลยนะคะ จนถึงเส้นชัย
สลัดธงที่สามนะครับยินดีด้วยครับห้าชั่วโมงสี่สิบเก้านาที มิสเตอร์อะไร
เราใช้เวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ เน้นกินไม่เน้นทำเวลา พอวิ่งจบเราก็ต้องกินกันค่ะ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว ส้มปั่นอร่อยมากทุกคน แล้วก็มีเบียร์ด้วยนะ เบียร์สด ไอ พี เอ และไวเซนจัดไปเลย สอง แก้ว
ปีหน้าสามสิบโล
รุ่นอายุหญิง
ร้อย
ร้อยเลยเหรอ
เคสาม
โดยรวมของงานแล้วจัดดีมากๆค่ะ ทีมงานประชาสัมพันธ์ได้ดีช่วยแนะนำว่าต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้าง แล้วก็ระหว่างทางก็มีทีมงานคอยช่วยเหลือตลอด แล้วก็ช่วยเหลือนักวิ่งจนวินาทีสุดท้าย ที่สำคัญรูปสวยมากๆค่ะ ปีหน้าถ้ามีโอกาสจะมาอีกแน่ค่ะ